สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะเลิกงานแล้วก็เลยมาเก็บมะเขือเทศ แล้วก็เก็บแอปเปิลนะคะ เก็บบีทรูท เดี๋ยวจะทำผักแช่แข็งไว้ให้พี่เดฟปั่นนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำน้ำผักผลไม้นะคะ แช่แข็งนะคะ เพราะว่าที่สวนนะคะมีผักผลไม้เยอะมากเลย ทีนี้เราก็จะมาทำการแพ็คนะคะ เวลาเราจะเอาออกมาปั่นจะได้สะดวกนั่นเองค่ะผักของเรานะคะก็มีหัวบีทรูทนะคะ เราก็ล้างน้ำให้สะอาดแล้วหั่นเป็นลูกเต๋านะคะเพื่อนๆ แล้วก็ต่อมานะคะก็คือแอปเปิลจากสวนของเราเช่นกันนะคะ ก็นำมาล้างแล้วก็หั่นเป็นชิ้นๆนะคะ แล้วก็ผักถัดมานะคะ เป็นผักหรือเป็นผลไม้ก็ได้นะคะ อันนี้ก็คือมะเขือเทศจากสวนของเรานั่นเองค่ะ ต่อมานะคะก็คือมะนาวนะคะ แล้วก็กระเทียมค่ะ ส่วนตัวนี้นะคะก็คือผักโหระพาแล้วก็ผักมิ้นท์นั่นเองนะคะ เราก็จะมีน้ำผึ้งและก็เกลือนะคะ เพิ่มเติมนะคะ เดี๋ยวเราจะมาแพ็คใส่ถุงกันเลยค่ะ เราก็จะใช้ถุงซิปนะคะเพื่อนๆ เพื่อที่จะแพ็คผักของเรานั่นเองค่ะ ก็
Apple.
Oh, yeah, you want apple?
No. I want honey.
Oh. Okay, wait a minute. ใส่มะเขือเทศนะคะเพื่อนๆ ใส่ตามต้องการเลยนะคะ
No.
แล้วก็ตามด้วยบีทรูทนะคะ กระเทียมค่ะ แล้วก็
That one is soap.
ผักของเรานะคะก็ใส่ตามชอบเลยค่ะ
That one is soap.
แล้วก็ตามด้วยมะนาวนะคะ
I like it.
เกลือค่ะ นะคะ น้ำผึ้งค่ะ
I want it. Hey.
นี่ค่ะเพื่อนๆก็เป็นประมาณนี้นะคะ เราก็แพ็คไปเรื่อยๆนะคะ จนจบค่ะ
McDonald's.
นี่ค่ะเพื่อนๆผักปั่นนะคะของเรานะคะเสร็จแล้วนะคะ ก็คือในถุงนี้ก็จะมีมะเขือเทศ มีแอปเปิลแล้วก็มีบีทรูทแล้วก็มีกระเทียม ใบโหระพาแล้วก็ใบสะระแหน่นะคะ แล้วเราก็จะใส่เกลือแล้วก็น้ำผึ้งนิดนึงนะคะ เราก็จะนำไปแช่แข็งนะคะ เอาไว้ปั่นทานทุกเช้าเพื่อสุขภาพนะคะ ป้องกันโรคหัวใจนะคะ แล้วก็บำรุงเลือด ให้กับร่างกายของเราได้อย่างดีนั่นเองนะคะเพื่อนๆ ก็เลยนำการแพ็คเป็นใส่ถุงนะคะ มาฝากเพื่อนๆนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ